มาจากประเทศปานามาครับ
เออเอา ประเทศปานามาจะมาตัดทรงผมสี่แยกไฟแดงใช่ไหมครับ
ครับมาตัดสี่แยกไฟแดง
ตัดทรงสี่แยกไฟแดงนี่ผมจะตัดให้ดูนะครับ ทรงสี่แยกไฟแดงดูนะครับ ทรงนี้เป็นทรงสี่แยกไฟแดงนะครับผมจะขึ้นอย่างนี้ขึ้นระหว่างโมฮอคนี่ครับ นี่ครับเอาสามแยกดีกว่าเนาะครับเนาะมันสวยเนาะ
ครับ
สามแยกไฟแดงนี่ดูนะครับ
แต่ละทรงนี่หมดมันล้นมีขนาดนัว
นี่ทรงสามแยกครับดูนะครับ สามแยกไฟแดงทรงสามแยกไฟแดง ทางมาร่วมกันตรงขวัญนะครับนี่ วิธีการตัดนี่ผมจะแบ่งผมตรงนี้
ไปก่อนเลยกันเดี๋ยวนี้ก็มาหรอก
ตรงกลางเป็นโมฮอค
น้องของดาวลืมของดาวสบายเนาะ
นี่ ทรงสี่แยกไฟแดงครับชื่อทรงผมเปลี่ยนเป็น
เสื้อเอาเสื้อไปก่อนอ่ะ
ดูนะครับนี่ทรงนี้หาดูได้ยากนะครับนี่ทรงสี่แยกไฟแดงเขาเรียกทรงสามแยกไฟแดง ไปรวมกันอยู่ที่กรุงเทพมหานคร ทรงนี้ชื่อทรง หนึ่งแยกสองแยกสามแยก สามแยกไฟแดงมารวมกันด้านหลังเป็นสี่แยกดูด้านหลังนะครับนี่ ด้านหลังนี่เป็นสี่แยกดูนะครับ
สี่แยกเทพรักษ์ครับ
สี่แยกเทพารักษ์ ทรงนี้หาดูยากนะครับ ร้อยล้านคนจะมีคนมาตัดคนหนึ่ง1 ล้านคนจะมีคนมาตัดคนหนึ่ง แล้วก็ทำแปลกๆด้วยครับเนี่ยดู เดี๋ยวผมจะสรุปให้ดู ว่าทรงสี่แยกไฟแดงเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ ทรงสามแยกไฟแดง1 ล้านคนจะมีคนตัดหนึ่งคนครับทรงนี้ ซึ่งมาจากประเทศปานามาไปท่องเที่ยวแล้วก็ไปเห็นแบบมาจากประเทศปานามา ใช่ไหม
ครับ
เพิ่งไปเห็นแบบมา เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับ ทรงนี้เป็นทรง เขาเรียกว่า1 2 3สี่แยกสี่แยกไฟแดงอยู่ตรงกลางนี่นะครับเดี๋ยวผมถ่ายให้ดู แกก็ตัดแบบออกแบบมาให้แบบที่ไม่เหมือนใครด้วยแกไปจำอย่างเข้ามา ผมก็เพิ่งเคยเห็น1 ล้านคนจะมีคนตัดหนึ่งคนครับ1 ล้านคนจะมีคนตัดหนึ่งคน ครับ นี่ครับตัดเสร็จแล้วเดี๋ยวผมสรุปให้ดูนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับเดี๋ยว